ช็อก กุ้ง สุทธิราช แจ้งข่าวร้ายสุดเศร้ากับแฟนคลับ ในอินสตราแกรมของ กุ้งสุทธิราช ได้โพสต์ว่า วันนี้ครอบครัววงศ์เทวัญเราต้องสูญเสียแม่ใหญ่ ยายทุเรียน ผิวอ่อน ร่มโพร่มไทรของลูกหลาน คุณยายคนสุดท้ายของตระกูลผิวอ่อน เราเคยสูญเสียคนสำคัญของบ้านไป ตั้งแต่ปู่ย่าตา พ่อ จนถึงแม่ใหญ่ เป็นความเสียใจที่ยากจะทำใจ ถึงแม้จะพยายามทำใจมาก่อนหน้านี้ แม่ใหญ่คอยสอน ชี้แนะแนวทาง และพยายามเข้าใจเรามากที่สุด รู้ว่าแม่ใหญ่รักเรามากเพราะเราเป็นหลานชายคนแรก แม่ใหญ่คือผู้หญิงที่เก่ง ชอบทำบุญ แข็งแกร่ง ในสายตาลูกหลาน และไม่เคยห่วงตัวเองถึงแม้จะป่วยแต่กลับห่วงความรู้สึก ความสะดวกของลูกหลานเสมอ ถึงเวลานี้แม่ใหญ่จะได้พักผ่อนจริงๆเสียที เหนื่อยมามากแล้ว หลานยังคงจำน้ำเสียง รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ คำสอน ความปรารถนาดีเอาไว้ในความทรงจำตลอดไป ต่อไปนี้ไม่มีแม่ใหญ่ที่เราชอบไปกอด ไปหอมแก้มอีกแล้วหนูรักแม่ใหญ่นะ ทีม Sbb Daily แสดงความเสียใจด้วยนะคะ